หมูแดงชนินธิดาจันทรุเบกษานะคะ เอ่อ Shopping บ่อยค่ะ ทุกอาทิตย์เลยค่ะ ชอบไปกับคุณแม่เนี่ยค่ะ ชอบมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยค่ะเพราะใกล้บ้านมากค่ะ ก็เดินพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ เท่ๆ เรียบๆ แต่ก็บางครั้งก็แบบเสื้อเชิ้ตเลกกิ้งถ้าขี้เกียจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ก็จะเป็นสไตล์ร็อกๆก็จะ accessory มีพวกหมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อก็คงจะเป็นพวก Zara Topshop อะค่ะ เพราะว่าราคาไม่แพงมากแล้วเสื้อผ้าสวยมากเลยค่ะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยค่ะ โอ้ช่วงนี้ช่วงนี้เสียเงินกับแว่นตาค่ะ ชอบใส่แว่นซื้อพวกแว่น Prada อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ก็ในเวลาประมาณเดือนหนึ่งซื้อไปประมาณห้าอัน <laughs> หมูแดงเป็นคนชอบแต่งตัวก็จะชอบซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ เป็นเหมือนแบบการแบบ เรียกว่าอะไรคะแบบเวลาซื้อเสื้อผ้าก็จะเหมือนเป็นการ express ตัวเองอะค่ะแบบเป็นการแบบ ทำให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นยังไงแต่งตัวก็ express ว่าแบบเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โชว์ personality ของเราอะค่ะ แต่คิดว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ แต่ว่า <laughs> ก็อย่า Shopping ให้มากเอาเงินไปเก็บทำอย่างอื่นมากกว่าดีกว่าค่ะ เพราะว่า บางครั้ง หมูแดงคิดว่าหมูแดงก็เสียเงินไปกับการ Shopping เยอะ น่าจะเอาเงินไปทำอะไรที่แบบ ที่มัน productive กว่านี้